สวัสดีครับเพื่อนๆ FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็ไปดูอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับ ก็คือ Icon Match นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับของเอ่อเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็ทำการให้อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่า สำหรับ Icon Match เซิร์ฟญี่ปุ่นเป็นยังไงครับ เข้ามาดูกันเลยครับผม ไปที่เมนูของอีเวนต์นะครับ Icon Match ยี่สิบสี่ นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยครับผมสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ Icon Match สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะแบ่งด้วยกันสอง chapter นะครับสองบทนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูบทแรกกันครับ chapter หนึ่งนะครับผม ก็ มาดูทางด้านขวามือนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับยังล็อกอยู่นะครับ จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเล่น ภารกิจนะครับ เป็น ในการปลดล็อกเคลียร์เกม skill ให้หมดนะครับ ถึงจะมารับตรงส่วนนี้ได้นะครับ ก็คือจะได้ ไอ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ทั้งโลโก้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็คือเล่นให้ครบนะครับ ถึงจะได้ปลดล็อกได้นะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ จะเป็นการเช็คอินนะครับ เราทำการเช็คอินทุกวันนะครับ ก็จะได้ตัวผู้เล่นใน Icon Match มา หนึ่ง ผู้เล่นนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มผู้เล่นเอานะครับผม ก็แล้วแต่ว่าดวงใครนะครับผม แล้วก็มาดูทางด้านขวามือครับ ตรงนี้จะเป็น match เกม skill นะครับ ที่แอดแจ้งไปข้างต้นนะครับ ก็คือเล่นให้ครบทั้งหมดสามตัวนะครับ ส่วนทางด้าน ขวามือนิดนึงนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ ที่คูณ ห้าสิบ นะครับครับ ก็จะเป็นการเล่นแมตช์นะครับ head to head นะครับ ก็คือ สิบ นัดด้วยกันนะครับ สิบ แมตช์ด้วยกัน ก็คือจะได้คูณ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ส่วน ด้านล่างนะครับ อันที่สองนะครับ เมนูที่สองตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นใน กิจวัตรนะครับ ก็คือกิจรายวันนะครับ ให้ครบ สิบห้า ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อีก ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ส่วนอันล่างครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือตรงนี้บรรลุเป้าหมายทั้งหมด ร้อย ครั้งนะครับ ก็คือเล่นเป็น วี เอส เอ ก็ได้ครับ ยิงประมาณ ร้อย ลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกนะครับ คูณอีก ห้าสิบ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็จะได้ ทั้งหมดมาเป็นคูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม โทเค็นนะครับ เก็บไว้นะครับ แล้วก็มาใช้ตรง chapter ที่สองครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ chapter ที่สอง chapter ที่สองครับ ตรงนี้จะเป็นการใช้โทเค็นนะครับ ก็จะแบ่งด้วย สอง สายด้วยกันครับ สาย A แล้วก็สาย B นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาย A ก่อนนะครับ สาย A ครับ ทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ โทเค็นนะครับ คูณ หกสิบ นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นฟรีนะครับ อันที่สามก็จะเป็นฟรีนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ ที่เราใส่มาใส่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็นะครับ มาดูด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าปลด รูปภาพได้หมดแล้วนะครับ ก็จะมาโชว์ตรงส่วนนี้ครับ ตามจำนวนนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านขวามือนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้จะเป็นส่วนของรูปภาพเงาอยู่นะครับ ก็คือจะถูกปล่อยออกมานะครับ เมื่อเราเปิดรูปภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตามจำนวนรูปนะครับ ก็จะปล่อยออกมาตอนนี้นะครับ ก็คือทั้งหมด หนึ่งนะครับหนึ่งภาพครับห้าภาพสิบภาพแล้วก็สิบห้าภาพนะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ ตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือจะเป็นการสุ่มนะครับ ก็คือ โอ อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ สูงสุดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเปิดได้ลำดับที่ ห้า ภาพแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มเช่นกันครับ ก็คือ โอ อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ แล้วก็อันตัวต่อมานะครับ ก็จะเปิดภาพได้ทั้งหมด สิบ ภาพด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ได้ผู้เล่นนะครับ โอ อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มหนึ่งผู้เล่นมานะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเปิดรูปภาพมา สิบห้า ภาพนะครับ ก็จะได้ผู้เล่นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ ก็จะมีกาก้านะครับ อองลีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูด้านขวามือตรงในส่วนนี้ครับ ตรงส่วนนี้ก็จะปลดล็อกนะครับ เอ่อยี่สิบ รูปนะครับ ตรงนี้ครับ ยี่สิบ รูปนะครับ ปลดล็อกทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ รูป ตรงนี้ก็จะปลดล็อกให้ฟรีนะครับ ก็คือจะเป็นการสุ่มผู้เล่นนะครับ ก็คือสุดท้ายจะเป็น โอ อี อาร์ นักเตะ โอ อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ตรงนี้ที่เราจะได้รับนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสาย A นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาย B ครับ สาย B ก็เช่นกันครับ ตรงส่วนนี้ก็ตัวชูโรงก็จะเป็นเรียวเฟอร์ดินานด์นะครับผม ส่วนนี้นะครับก็จะใช้โทเก้น คูณ หกสิบ นะครับในการเปิดเช่นกันครับ ส่วนช่องที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถรับได้ฟรีครับ แล้วก็ช่องที่สามก็จะเป็นการเปิดรูปภาพนะครับ เปิดรูปภาพทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมด สิบ รูปภาพด้วยกันครับ ตรงนี้ก็ยาวมาเลยนะครับ มาทางด้านขวามือครับ ตัวนี้ก็จะตามจำนวนนะครับ หนึ่ง ห้า สิบ แล้วก็ สิบห้า ภาพนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือครับ ก็จะได้นักเตะสูงสุดนะครับ อยู่ที่ โอ อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สอง สายนะครับ สาย A และสาย B นะครับสำหรับ chapter ที่สองครับ การใช้โทเค็นนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สนุกกับเกมครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ